And this storm is night, and this storm is night. Can you see in the shadows away to the red is the name, to the more is the name, Kaya is the name, Kaya way. And this storm is night, and this storm is night. Can you see in the shadows away to the red is the name, to the more is the name, Kaya is the name, away.
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับพิธีกร Aphinan Rattanachadakon นะครับ แล้วก็เรามาอยู่กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พีแอนด์พีไทยเฮิร์บนะครับกับท่านประธานธนานันท์มูลกุลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือท่านประธานธนานันท์ครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ
ค่ะ
ได้เปิดมากี่ปีแล้วเหรอครับ
ปลายปี55ค่ะ
ก็ ตอนนี้ปี57นะก็2ปีมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วกลุ่มวิสาหกิจของเราได้สร้างผลิตภัณฑ์อะไรเพื่อชุมชนของเราเหรอครับ
ก็มีสบู่โปรตีนไหมค่ะ แล้วก็มะขามขัดผิวขมิ้นขัดผิว
นะฮะ
ทำความงามค่ะ
อ๋อตามทีละอย่างนะครับโอเคครับเริ่มต้นจากตัวสบู่ขัดผิวสมุนไพรนี่ก่อนนะครับสมุนไพรแบบไหนนะครับ
ค่ะ สบู่เป็นโปรตีนไหมค่ะ สบู่โปรตีนไหมจะมี3สูตรค่ะ
สามสูตรนะครับอุ้ยทำไมมันใสจังเลย
ค่ะ ค่ะ ก็กลีเซอรีนใสอะค่ะ ใช้กลีเซอรีน
กลีเซอรีนใสนะโอเคครับ ไหมนี่คือไหมอะไรล่ะครับ
ก็ไหมทอผ้าบ้านเราเนี่ยค่ะ ค่ะ เป็นเราเอามาทำสารสกัด เราก็เลยอยากให้รู้ว่า ก้อนข้างในมันมีโปรตีนไหมด้วย เราก็เลยใส่รังไหมเข้าไปด้วยอะค่ะ
อ๋อใส่น้ำมันไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับมีสูตร3สูตรด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ อ๋อสบู่ใช้ทำความสะอาดแบบไหนฮะ
ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะ ล้างหน้า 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 ล้างตัว
อ๋อ
ผิวหน้าผิวกาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับสบู่ส่วนมากเขาใช้ไว้ล้างกับตัวนะครับแต่ตัวนี้ใช้ล้างกับหน้าได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ค่ะ เพราะว่าเรา
เอาทำไม
รองพื้น แป้งมันเป็นมีความมันใช่ไหมคะพอสบู่มันก็มีความมันเอามันล้างมันก็จะล้างหน้าได้เกลี้ยงค่ะ
โอ้ล้างหน้า
ค่ะ
เป็นสบู่ที่ล้างหน้าได้เกลี้ยง
ค่ะแล้วก็ลดสิวลดฝ้าได้ด้วยค่ะ
นะ ลดสิวลดฝ้าได้ด้วยนะ ไม่
ค่ะ
ผมซื้อตัวนี้ผมไม่ต้องใช้ oil control แล้ว
ค่ะ
นะ โอเคครับมาตัวต่อไปเลยนะครับอยู่ใกล้ผมสุดนะครับตัวนี้เป็นสมุนไพรขมิ้นชันขออนุญาตนะครับ
ค่ะทำเลย
สมุนไพรขมิ้นชันเป็นแบบไหนล่ะครับตัวนี้
ค่ะเป็นผงขมิ้นค่ะ
ผงขมิ้น
เราใส่น้ำแร่น้ำนมผสมกันไปให้มันเป็นผงเปียกแล้วเราก็ทำให้มันแห้งก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะก็หมายถึงว่าเราทำให้แห้งแล้วเรียบร้อยค่ะ
นี่เป็นขมิ้นอัดผงใช่ไหมครับบดละเอียดแล้วเอาขมิ้นไปอัดหมาดๆนะครับ
ไม่ค่ะเราผสมเราไม่ค่ะ เราผสมเกลือขมิ้นไพลแล้วก็ใส่น้ำแร่น้ำนม ทำให้เปียกพอเปียกเสร็จก็ทำให้มันแห้งค่ะ เพื่อเราไม่ต้อง ขึ้นราสินค้าเราไม่ขึ้นราค่ะ พอได้มาตรฐานชุมชนทั้งมผชทั้งอย.ค่ะไปตรวจพิสูจน์แล้วจ้ะได้อย.
อ๋อ มีอย.
ค่ะเราไปตรวจด้วยค่ะก็คือเป็นมาตรฐานใบจดแจ้งเลขที่ค่ะ
สัญลักษณ์อย. นะครับ บริษัทอย. บริษัทอย.
ไม่ค่ะเป็นใบจดแจ้งเลขที่สำหรับ ของอันนี้เขาจะเรียกเครื่องสำอางทั่วไปก็เรียกใบจดแจ้งค่ะ
ครับกระป๋องสวยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้วิธีใช้นะครับก็คือยังไงครับ
ค่ะ ตัก1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำแร่1ช้อนชาน้ำนม1ช้อนชาผสมให้เข้ากันแล้วก็ขัดผิวกายแล้วก็ล้างออกค่ะ
ออน กายล้างออกใช้เวลานานไหมครับ
ก็แป๊บเดียวค่ะพอให้เรา เราเหมือนเราอาบน้ำด้วยขมิ้นอาบน้ำเนี่ยค่ะ
อ๋อขมิ้นอาบน้ำนะ
ค่ะเป็นขมิ้น น้ำค่ะแล้วผิวจะสดใสค่ะ
ผิวสดใสนะครับโอเคครับมาตัวขวดสีฟ้าๆนี่กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นอะไรล่ะครับ
ค่ะเป็นน้ำแร่ค่ะที่เราใช้ใน ส่วนผสมขมิ้นขัดผิวใช้ในมะขามขัดผิวค่ะ
อ๋อเป็นตัวผสมใช่ไหมครับ
ค่ะน้ำนมค่ะน้ำนมน้ำแร่ผสม
ถ้าเกิดใช้เพียวๆนี่ใช้ยังไงล่ะครับ
ก็อาบน้ำได้เลยก็อาบน้ำให้เปียกแล้วก็ถูเป็นเหมือน
อ๋อ
ค่ะเหมือนสบู่เหลวอะไรคล้ายๆประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะ
อ๋อคล้ายๆมันสบู่เหลวนะครับ เป็นน้ำแร่ธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ค่ะบำรุงผิวพรรณค่ะน้ำค่ะน้ำ
วิ
ก็คือเราที่เราใช้ในสปาทั่วไปอะค่ะคุณยอดค่ะก็คือหมายถึงว่าอันนี้เจอน้ำเป็นน้ำนมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่เข้ากันเพื่อผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันจะใช้ง่ายขึ้นเพราะว่า
ต้น
เราก็คือถ้าเราไปเข้าสปามันก็จะแพงแล้วก็เลยทำผลิตภัณฑ์เหมือนโฮมสปาให้ใช้ที่บ้านได้ค่ะ
นะฮะ
ก็เลยคิดแบบนี้ว่าน่าจะมีโฮมสปาคือไอเดียคิดแบบนี้
ตอนแรกคุณยอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ว่า ปกติพวกโฮมสปาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเล็กขนาดนี้นะเป็นห้องขนาดใหญ่นะอันนี้ย่อให้เล็กเลยได้แล้วครับ
ค่ะ พอดีมีเด็กที่มหาลัยเขาจะชอบบอกว่าขอขนาดไซส์เล็กได้ไหมเด็กเขามีเงินน้อยแต่เขาอยากใช้ก็เลยทำไซส์เล็กเมื่อก่อนไม่มีไซส์เล็กอะค่ะ
เป็นไอเดีย
คือตอบสนองผู้บริโภคอะค่ะ
อืม อ๋อ ตัวสีน้ำเงินนี้ขออนุญาตนะครับ
ปกติเราจะมีไซส์นี้อะค่ะเราจะมีไซส์ใหญ่เราไม่มีไซส์เล็ก
สีน้ำเงินนี้จะเป็นน้ำแร่
ค่ะ
ส่วนสีเขียวนี้
สีเขียวเป็นสีน้ำนม
เป็นสีน้ำนมนะ
ค่ะใช่ค่ะ คือผลิตภัณฑ์มีตังน้อยก็ใช้ได้ค่ะหมายถึงว่าออกแบบให้สำหรับ
นะครับ ไม่ทราบว่าส่วนผสมของมันเป็นอะไรเหรอครับถึงออกได้เป็นสีนี้นะ นะ นะ สี
ค่ะ
อ๋อตัวนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับเป็นสูตรออนเซ็นของเขาแบบเฉพาะนะฮะว่าอยู่นะฮะ
เราไม่ต้อง ค่ะ
น้ำแร่กับน้ำนมนะฮะ เขาบอกในตัวอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรครับ มาตัวต่อไปของเราเลยดีกว่านะครับ นี่เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสมุนไพรมะขามขัดผิวนะครับ มันเป็นยังไงเหรอครับตัวนี้
ก็เราก็เหมือนอดีตเราจะใช้มะขามขมิ้นไพรตามบ้านแล้วก็มันจะมีใยมีกาบมันอันนี้เราก็มาทำให้มันง่ายขึ้นเหมือนใช้ในโฮมสปาค่ะก็คือผสมน้ำแร่น้ำนม
อ๋อเป็นเซ็ตคอมโบเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ใช้ง่ายขึ้นค่ะคล้ายๆเป็นแบบเป็นใช้ในผลิตภัณฑ์ในบ้านง่ายขึ้นถ้าเรามาสปาก็จะคิดหลายครั้งละหลายพันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกแบบให้มันเป็นโฮมสปาคล้ายๆกัน ไปใช้ทำเองที่บ้านได้
ใช้ที่ทำในบ้านนะครับ
ค่ะ
มะขามนี้มีคุณสมบัติเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มะขามนี่เป็นกรดอินทรีย์อ่อนๆค่ะ
กรดอินทรีย์อ่อน
ค่ะก็จะขัดผิวกายแล้วผิวจะขาวค่ะ
อ๋อขัดผิวขาว
ค่ะ
ขมิ้นนี้ใช้บำรุงผิวผิวใสนะ
ผิวใส สำหรับผิวใสอาบน้ำแล้วผิวใสค่ะ
ผิวครับ
ขัดผิวกายแล้วผิวใสและผิวขาว
อ๋อตัวนี้ครับมะขามขัดผิวขาวผิวใสขัดผิวขาว
ค่ะ จ้ะ
ในกล่อง โคละสีนะครับ นะครับ มาต่อไปของเรากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้คือ สมุนไพรพระนาคาพอกหน้านะครับพอกหน้า พอกหน้าเหรอครับแล้วพวกนี้ใช้พอกหน้าไม่ได้เหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ใช่ขัดผิวกายค่ะอันนี้พอกหน้าก็คือขัด
แค่ขัดผิวกาย พอกหน้า
พอกหน้าก่อนนอนค่ะ10 นาทีแล้วล้างออกค่ะ
อ๋อ
มันจะมีค่ะ
10 นาทีล้างออก นะ
เราอย่างคุณยอดเป็นสิวที่หน้าก็เอาพอกหน้าแล้วก็ล้างออกก่อนนอนได้เลยค่ะมันก็สิวจะยุบออก
โอ้ใช้กับผมเลย โอ้โหสงสัยต้องซื้อกลับบ้านไปสักอัน <laughs> หน้าเป็นสิว
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับช่วงนี้พิธีกรหน้าตาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ <laughs> เลยต้องบำรุงกันนิดนึงเดินมาเจอพอดีเลยครับ นะ พอกหน้าใช้ก่อนนอนใช่ไหมครับนานไหมครับ 10 นาที
ค่ะ10 นาที 10 นาทีแล้วล้างออกค่ะ
10 นาทีแล้วล้างออก
มันก็จะหน้าเราจะตึงๆอะค่ะ เพราะดินสอพองจะทำให้ดูดซับผิว
อ๋อ อ๋อมันมีส่วนผสมของไพลและดินสอพองใช่ไหมครับ
ตึงๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะขมิ้นไพลพวกนี้ค่ะ หลายชนิดค่ะ
อืม น้ำไม่ใช่พวกโลชั่นอะไรอย่างนี้ผสมเหรอฮะแบบ
ไม่ค่ะใช้น้ำเปล่าก็โอเคค่ะ
อ๋อ เป็นสูตรลดเคมีเลย
สูตรโบราณคือที่ ที่ทดลองแล้วได้ผลดีค่ะ
อ๋อที่ทดลองแล้วได้ผลดีนะครับ
ค่ะ
ไพลกับดินสอพองส่วนผสมไร้สารเคมีใช้แล้วดีจริงครับนะ นะ มาถึงนี่ครับผมเห็นตัวที่สูงที่สุดนะครับก็ นี่คืออะไรเอ่ย
เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
นะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะฮะ
ค่ะ
โอ้ทำไมมันใสเองเลยครับ
ใส่ค่ะ
นะอ๋อ นี่อ่านด้านข้างนะครับสูตรน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะออกมา
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ในการทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็ผิวหน้าผิวกายค่ะ
ผิวหน้าผิวกายนะ
ค่ะ คือบางคนเขาก็ใช้ทำเป็น ก่อนนอนบำรุงผิวก่อนนอนแล้วก็หมักผมก่อนสระสระเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวได้ผมก็จะนิ่มค่ะ ค่ะ สู้น้ำมันจากต่างประเทศได้ขวดละ1,700ถ้าเป็นน้ำมันจากต่างประเทศจะ1,700 บาทอันนี้เรา
อ๋อ
100 บาท
ใช้ทาบำรุงผิวนะครับหลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะหรือก็เช็ดเครื่องสำอางก็ได้ค่ะได้หลายอย่างมีประโยชน์หลายอย่างน้ำมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
นะฮะ ตัวนี้กำลังดังนะครับผมจำได้นะบริษัทหลายบริษัทก็ทำเหมือนกันแต่ผมไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนนะสะดวกพกพาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นตัวดาวเด่นของเรานะครับเป็นสีทองกับสีเงินนะ
ค่ะ
ไม่ทราบตัวนี้คืออะไรเหรอครับเหมือนลิปสติกเลย
ค่ะเซรั่มค่ะ
เซรั่ม
อ๋ออันนั้นเป็นเจลรอบดวงตาค่ะ
เจลรอบดวงตาคล้ายกับเซรั่มหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็ทารอบดวงตาก่อนนอนคืน น้องดวงตาหมองคล้ำนอนหลับกลางคืนตาจะดำค่ะ
อ๋อ
แก้ดวงตาดำ
นะครับตัวเซรั่มนะ
เซรั่มตัวนี้ค่ะ
เซรั่มตัวนี้ใช่ไหมครับใช่เหมือนกันหรือเปล่าครับตัวนี้
ไม่เหมือนค่ะ
อ๋อไม่เหมือนนะครับตัวนี้เป็นเซรั่มนะครับโอเคตัวนี้เป็นเจลทารอบดวงตา
ค่ะ
คือทาเสร็จแล้วหมีแพนด้าหายหรือเปล่าครับ นะหายครับโอเคมาถึงตัวเซรั่มของเรากันบ้างนะครับตัวนี้อาจจะดีที่สุดในผลิตภัณฑ์
ขายค่ะ
ของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเลยก็ได้ครับมันเป็นยังไงล่ะครับตัวเซรั่มนี้ฮะ
ก็เซรั่มก็ใส่สารสกัดว่านหางจระเข้สารสกัดเม็ดองุ่นค่ะบำรุงผิว
กัดเป็นองุ่นบำรุงผิว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้นะ ไม่ใช่ lip oil หรือว่าพวกสารเคมีอีกตามเคยเลยนะครับเป็นเซรั่มธรรมชาติอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นขวดดีไซน์สวยมากเลยครับตัวนี้นะครับนี่ นะ เซรั่ม มีประโยชน์ต่อใบหน้านะช่วยทำหน้าใสนะครับหน้าเด้งดึงนะครับ เรามาลอง ใช้ดูสรรพคุณแต่ละอย่างนี่ ผมเห็นเริ่มต้นจากสบู่ ขมิ้นแล้วก็สมุนไพร
ค่ะน้ำมันไพลตัวหนึ่งค่ะ
น้ำมันไพลนะ
น้ำมันไพลค่ะ
อ๋อไอตัวหอมเนี่ยเหรอครับน้ำมันไพลใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เราใส่เรี่ยวหอมด้วยค่ะ
ใส่หอมทำไมมันเหลืองๆครับเนี่ย
ก็ไพลค่ะสีเหลือง
อ๋อไพลสีเหลืองนะครับนะครับผมขอดมแป๊บหนึ่ง อืมนะ น่าจะแก้วิงเวียนศีรษะได้ไหมครับ
เอาแก้ปวดเมื่อยค่ะ
แก้ปวดเมื่อยแก้ปวดเมื่อยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อปวดเมื่อยยังไงเหรอครับ
ก็ แขนคอบ่าไหล่คุณ ปวดเมื่อยค่ะ
อ๋อตามข้อตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเออ
ขาได้หมดค่ะ ค่ะข้อขาข้อแขนได้หมดเลยค่ะบ่าไหล่
อืมไม่ต้องไปพึ่งหมอนวดนะครับเอาแค่ขวดนี้ก็พอแล้วนี่สามารถหายปวดได้เลย
ค่ะแก้ปวดได้ค่ะบรรเทาอาการปวด
นะครับ บรรเทาอาการปวดได้เลยหอมนะครับน้ำมันไพลหอมหอม
น้ำมันไผ่ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราได้ทำขึ้นมานะครับมีแต่อย่างดีๆทั้งนั้นเลยทั้งขมิ้นขัดผิวนะฮะทั้ง มะขามขัดขาวนะฮะ
ขัดผิวขาวค่ะ
ขัดผิวขาวนะครับโอ้โหเนี่ยขัดขาวในขาวเลยนะฮะนะ
ค่ะไม่มีอันตรายเพราะเป็นสมุนไพรค่ะ
ไม่อันตรายไหนจะน้ำแร่น้ำนมแล้วก็ยังมีสบู่นะครับสบู่ที่ไม่เหมือนใครนะฮะ
ค่ะ เด้งขาวใส
เด้งขาวใสนะคะ และยังโปรตีนใยหมอนอีกสูตร
ยายไหมค่ะยายไหมไม่ใช่ยายหมอนค่ะ
ใยไหม อ๋อขอโทษนะครับ ใยไหมนะฮะ ตัวนี้สูตรไร้มลพิษชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจติดต่อนะครับก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ฮะแล้วก็ขอบคุณท่านประธานท่านอานันต์มากๆนะครับที่ใจดี ให้เราได้เชิญชมกับผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ แล้วสำหรับรายการเชิญชม เมืองโอท็อปอุดรธานีของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณท่านประธานมากครับ
ค่ะ